สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูมุกในหน่วยฤดูกาลหรรษานะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าฤดูกาลของประเทศไทยของเราเนี่ยมีกี่ฤดู แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักฤดูกาลของประเทศไทยของเราเนี่ยคุณครูมุกมีเกมให้เล่นก่อนนะคะ คุณครูมุกจะขึ้นภาพทั้งซ้ายและขวาให้เด็กๆทายดูนะคะ แต่คุณครูมุกยังไม่เฉลยนะ และเรามาเฉลยพร้อมกันตอนที่คุณครูมุกอธิบายว่าฤดูกาลของเราเนี่ยมีฤดูกาลอะไรบ้าง รูปแรกกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กเห็นไหมเอ่ย นี่คือฤดูกาลอะไร และภาพที่สอง เด็กๆพอจะทราบกันไหมคะ และภาพสุดท้าย เด็กๆเล่นเกมกันไปแล้วนะคะ เด็กๆเก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ และเรามาตอบพร้อมกันตอนสุดท้ายนะคะเด็กๆ
ก่อนเข้าสู่บทเรียน เด็กๆลองช่วยกันทายดูสิคะว่า ใน3ภาพนี้มีฤดูอะไรบ้าง และเรามาฟังเฉลยพร้อมๆกันในบทเรียนนะคะ
ฤดูกาลของประเทศไทยของเราเนี่ยมี 3 ฤดูนะคะ 1. ฤดูร้อน 2. ฤดูฝน และ 3. ฤดูหนาว เมื่อกี้เด็กๆเห็นรูปไปแล้ว เด็กๆทายถูกกันบ้างไหมเอ่ยว่า รูปแรกที่คุณครูมุกขึ้นเนี่ยเป็นฤดูกาลอะไร และรูปที่ 2 คุณครูมุก คือฤดูกาลอะไร และรูปที่ 3 ของเราเนี่ยคือฤดูกาลอะไร เด็กๆพอตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ประเทศไทยของเรามี 3 ฤดูนะคะเด็กๆ 1. ฤดูร้อน 2. ฤดูฝน 3. ฤดูหนาวค่ะ ค่ะ และฤดูต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไง คุณครูหมู คุณครูพลอย คุณครูสาลี่จะให้ความรู้ในวันถัดไปนะคะเด็กๆ
เด็กๆรู้จักชื่อฤดูกาลของประเทศไทยทั้ง3ฤดูครบแล้ว และเด็กๆทราบไหมคะว่าฤดูกาลทั้ง3ฤดูเกิดขึ้นช่วงเดือนใดบ้าง วันนี้คุณครูมีความรู้เพิ่มเติมมาฝากเด็กๆค่ะ ฤดูหนาวจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ โดยกินระยะเวลาประมาณ4เดือน ฤดูฝนจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ไปจนถึงเดือนตุลาคม รวมระยะเวลาประมาณ5เดือนครึ่ง ฤดูร้อนจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมของทุกปีเป็นต้นไป จนถึงกลางเดือนพฤษภาคม กินระยะเวลาราว2เดือนครึ่งนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้พบกับคุณครูมุกเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ